นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดย พระคุณมีภัควาเป็นผู้จำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าว มโนปุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมายา มนัสสาเจบดุเทนะ ปัสสติวากโรติวา ตตุนังดุขมะนเวติ จักกังวะวะหาโตปดัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจประทุษร้ายแล้ว พูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตาม ก็ประทุษร้ายด้วย <coughs> ความชั่ว ย่อมตามผู้นั้นไป ความทุกข์ย่อมตามผู้นั้นไป ดุจล้อเกวียนติดตามรอยเท้าโคตัวที่ลากไปฉะนั้น มโนปุพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมายา มนัสสาเจปัสสันนินา ปัสสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมานเวติ ชายวานุปายินี ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจเลื่อมใสแล้วพูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามก็ผ่องใส เพราะความเลื่อมใสและสุจริตธรรมนั้นความสุข ย่อมตามผู้นั้นไปดุจเงาติดตามตนไป ฉะนั้น ยะถาปิรุจิรังปุพัง วันนาวันตังอาคันทกัง เอวังสุภาสิตาวาจา อภลาโหติอากุปโต ยะถาปิรุจิรังปุพัง วนาวันตังสคันทกัง เอวังสุภาสิตาวาจา สัพพลาโหติสุกุปโต ดอกไม้งามมีแต่สี ไม่มีกลิ่นหอมแม้ฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้น ย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ทำอยู่ ดอกไม้งาม มีทั้งสีมีทั้งกลิ่นหอม แม้ฉันใด วาจาสุภาษิต ก็ฉันนั้น ย่อม มีผลแก่ผู้ทำ ดีอยู่ เปมะโตชายเตโสโก เปมะโตชายเตพยัง เปมะโตวิปมุตตัสสะนัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดแต่ความรัก ภัยย่อมเกิดแต่ความรัก ความโศก ย่อมไม่มีแก่ ผู้หลุดพ้นแล้วจากความรักภัยจักมีแต่ที่ไหน จากคัมภีร์คาถาธรรมบท ณ บัดนี้จะได้นำมโหสถ ชาดก จากคัมภีร์ขุททกนิกายชาดกมหานิบาต อันเป็นการบำเพ็ญปัญญาบารมีของพระโพธิสัตว์ มาแสดงต่อจากคราวที่แล้ว ซึ่ง ในคราวที่แล้วนั้น ได้แสดงมาถึงว่า เมื่อกองทัพของ พระเจ้าจุลนี พรหมทัตยกมาล้อม เมืองของ พระเจ้าวิเทหราช ซึ่ง มีมโหสถ เป็นเสนาบดี มโหสถก็ได้กราบทูล พระราชาว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพขอพระองค์ ทรงเหยียดพระยุคลบาทกล่าวคือเสวยราชของพระองค์ตามสบายเถิด และเมื่อทรงเหยียดอย่าได้คิด เรื่องการสงครามโปรดเสวยและรื่นรมในกามสมบัติเถิด พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนี้จักทรงทิ้งกองทัพนี้หนีไป นี่พระ เจ้า จุลนีคิดว่า จะมา ทำลาย เมืองของ เมืองมิถิลาของมโหสถนี้ให้ย่อยยับ โดยไม่รู้เลยว่ามโหสถนั้น รู้เขารู้เราอยู่แล้วนะ ก็เตรียมการต้อนรับอยู่แล้ว มโหสถบัณฑิตยังพระราชาให้เบาพระฤทัยแล้วออกมาให้ชาวกลอง แจ้งเรื่องเล่นมหรสพเที่ยวป่าร้องในพระนครกล่าวกับชาวพระนครว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าได้วิตกเลยคือไม่ต้องกลัว จงยังวัตถุทั้งหลายมีดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไล้ น้ำดื่มและอาหารเป็นต้นให้ถึงพร้อมแล้วเริ่มเล่นมหรสพตลอด7 วัน มโหสถกล่าวกับชาวพระนครว่าชนทั้งหลายในที่นี้ จงดื่มใหญ่จงเล่นดีดสีตีเป่าจงประโคมดนตรีจงฟ้อนรำจงโห่ร้องจงเฮฮาจงบรรลือเสียงให้เอิกเกริกจงตบมือให้สนุก จงขับร้องตามสบายค่าใช้จ่ายสำหรับพวกท่านทั้งหลายเป็นของเรา จัดให้ทั้งนั้นเราผู้มีนามว่ามโหสถบัณฑิตพวกท่านจักได้เห็นอานุภาพของเรา นะ สงครามมา <coughs> ถึงเมืองแล้วไม่ต้องกลัวนะให้มีความสุขเลย อย่างชาวพระนครให้เบาใจแล้วชาวพระนครได้ทำตามนั้น ชนทั้งหลายอยู่นอกเมืองย่อมได้ยินเสียงมีเสียงขับประโคมเป็นต้นก็พากันเข้าสู่ภายในเมือง ทางประตูน้อยผู้รักษาทั้งหลายย่อมไม่จับกุมบุคคลที่ตนเห็นแล้วเห็นแล้วนอกจากพวกศัตรูเพราะฉะนั้นคนเดินเข้าออกมิได้ขาด บุคคลเข้าไปในเมืองก็ย่อมเห็นคนเล่นมหรสพ มันเป็นเรื่องที่ <coughs> เรียกว่า <coughs> พลิกล็อกเลยนะ ฝ่ายพระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงสดับเสียงโกลาหลในกรุงมิถิลาจึงตรัสถามอำมาตย์ทั้งหลายว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายในเมื่อพวกเราล้อมเมือง ด้วยกองทัพนับด้วย18อักโขพินีความกลัวหรือเพียงความพรั่นพรึงย่อมไม่มีแก่ชาวเมือง ชาวเมืองร่าเริงปีติโสมนัสประโคมฟ้อน รำขับโห่ร้องเกลียวกราวตบมือบรรลือลั่นอยู่มีเหตุการณ์เป็นไฉนนี่ ลำดับนั้นบุรุษที่มโหสถวางไว้นี่เข้ามาเป็นสายลับตั้งนานแล้ว ก็ทูลมุสา ทูลคำไม่จริงแด่พระราชาว่า ข้าแต่เทพเจ้าพวกเรามีกิจอันหนึ่ง เข้าไปในเมืองทางประตูน้อยเห็นประชาชนชาวเมืองเล่นการมหรสพได้ซักถามว่า พระราชาในสกลชมพูทวีปมาล้อมเมืองของท่านทั้งหลายตั้งอยู่แล้วแต่พวกท่านเป็นผู้ประมาทเหลือเกินเหตุการณ์เป็นอย่างไร <coughs> ก็ส่ง สายลับเข้าไป <coughs> ดูเหมือนกันแต่เป็นสายลับปลอมนะ ชาวเมืองเหล่านั้นกล่าวตอบว่าพระราชาของเราทั้งหลายทรงปรารถนาอย่างหนึ่ง ในการเมื่อยังทรงพระเยาว์ว่าในเมื่อเมืองเราอันพระราชาในสกลชมพูทวีปล้อมแล้ว พวกเราจักเล่นมหรสพนี่เป็นความ <coughs> อยากได้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้แหละสำเร็จผลของพระราชาเรา วันนี้ความปรารถนาของพระราชาแห่งพวกเราถึงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นทางราชการจึงป่าวร้องให้ชาวเมืองเล่นมหรสพ ดื่มใหญ่ในที่ของตนของตน นี่ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงฟังถ้อยคำของพวกบุรุษที่มโหสถวางไว้ก็ทรงขัดเคือง ตรัสสั่งเสนาว่าท่านทั้งหลายจงไปจงรีบ ถมเมืองข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย จงทำลายคู จงทำลายกำแพงจงทำลายประตูหอรบ เข้าไปในเมืองเอาศีรษะชาวเมืองมาด้วยเกวียนร้อยเล่มดุจเอาฟักเขียวมาฉะนั้น จงตัดเศียรพระเจ้าวิเทหราชนำมา โยธาผู้กล้าหาญทั้งหลายได้ฟังพระราชดำรัสสั่งก็กุมอาวุธมีประการต่างๆไปสู่ที่ใกล้ประตูหอรบ ถูกทวยหารของมโหสถประทุษร้ายด้วยการเทสาดเปลือกตม ระคนด้วยก้อนกรวดและเลนละคนด้วยทราย เขาเตรียมการไว้แล้วนะ ไอ้ที่มา เล่นมหรสพอะไรกันนี่ ก็เพื่อจะให้ลวงเข้ามานี่เอง และการทิ้งก้อนศิลาทิ้ง ของ ที่มันทำอันตราย ก็ถอยกลับ กองทัพของพระเจ้าจุลนี พวกที่ลงสู่คูด้วยคิดจะทำลายกำแพง เหล่าโยธาตั้งอยู่บนประตูเชิงเทินภายในก็ทำให้ข้าศึกถึงความพินาศใหญ่ด้วยเครื่องสังหาร มีลูกศรหอกและโตมรเป็นต้น โยธากองทัพของมโหสถย่อมเบียดเบียนโยธาของพระเจ้าจุลนี สำแดงวิการแห่งมือเป็นต้น และด่าบริพาทคูด้วยประการต่างๆพูดยั่วให้โกรธว่า พวกเจ้ามีร่างกายเหน็ดเหนื่อยไม่ได้อาหารจงมาดื่ม เคี้ยวกินสักหน่อยสิแล้วทำเป็นยื่นส่งภาชนะสุรา และไม้เสียบมัจฉะคือปลา มังสะเนื้อลงไปให้แล้วทำเป็นส่งนะแต่ไม่ได้ส่งเลย ก็ดื่มเคี้ยวกินเสียเองเดินไปมาบนกำแพง ไอ้นี่ลบ อยู่ข้างล่าง <laughs> ลำบากแทบแย่ไอ้พวกบนกำแพงกินสุรากิน <coughs> เนื้อกินปลาอร่อย สบายใจเฉิบอยู่ โยธากรุงปัญจาละไม่อาจจะทำอะไรได้ก็ไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพ บุคคลเหล่าอื่นยกท่านผู้มีอำนาจแล้วไม่สามารถจะเอาชัยชนะได้นี่ พระเจ้าจุลนีประทับแรมอยู่ 4-5 ราตรีนะโอ้อะไรกันเนาะ เมื่อไม่ทรงเห็นอุบายที่จะหักเอาเมืองมิถิลาได้จึงตรัสถามเกวัตว่า อาจารย์พวกเราไม่สามารถจะยึดพระนครได้ แม้คนคนหนึ่งก็ไม่สามารถจะเข้าใกล้ จะควรทำอย่างไร เกวัตกราบทูลสนองว่าช่างก่อนเถิดพระเจ้าข้าทัพดาเบือง มีน้ำภายนอกเราจะเอาเมืองได้ ด้วยสิ้นน้ำ พวกในเมืองลำบากด้วยน้ำจักเปิดประตูเมืองออกมาเนี่ยคิดลึกซึ้งนะ คนมันต้องกินน้ำนี่ เราก็ <coughs> ทำให้เขาไม่มีน้ำกินซะสิ พระราชาทรงเห็นชอบด้วยว่าอุบายนี้ดี จำเดิมแต่นั้นมาพวกข้างกองทัพ ก็มิให้ใครนำน้ำเข้าไปในเมือง บุรุษที่มโหสถวางไว้ก็เขียนหนังสือผูกปลายลูกศรยิงส่งข่าวเข้าไปในเมืองอ้าว สายลับ <coughs> ของมโหสถน่ะมีอยู่ตั้งนานแล้ว แต่สายลับของพระเจ้าจุลนีแล้วไม่มีเลยนะ มันจะไปชนะกันได้ยังไงเขารู้เรา รู้เขาไอ้เราเนี่ย <coughs> ไม่รู้เขา <coughs> ก็แพ้กันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะมโหสถได้ตั้งอานัตไว้ว่าตั้งคำสั่งเอาไว้ว่าใครพบหนังสือที่ปลายลูกศรจงนำมาให้เราดังนี้ ครั้งนั้นบุรุษคนหนึ่งเห็นหนังสือที่ปลายลูกศรก็เอาไปแสดงแก่มโหสถ นี่ มโหสถ วางแผนเอาไว้ยิ่งกว่าหนัง สายลับ ในสมัยปัจจุบันซะอีกนะ มโหสถรู้ข่าวนั้นก็จึงนึกว่าพระเจ้าจุลนี ไม่รู้ความที่เราเป็นมโหสถบัณฑิต นี่ จึงให้ผ่าไม้ไผ่ยาว60ศอก ออกเป็น2ซีก60ศอกนี่มันเท่าไหร่อ่ะ4ศอกเป็น1วา ก็15วานะ15วามันก็เท่าไหร่อ่ะ30เมตรใช่ไหม ออกเป็น2ซีกลานปล้องออกหมดแล้วประกบกันเข้าอีกรัดด้วยหนัง ทาโคลนข้างบน ให้วานตโนดบัวและพืชบัวขาวซึ่งได้มา แต่ดาบสผู้มีฤทธิ์นำมาแต่หิมวันตประเทศ ในเลนใกล้ฝั่งซาโบคลอนีตั้งไม้ไผ่ ไว้ข้างบนกรอกน้ำลงไปให้เต็ม คืนเดียวเท่านั้นเกิดดอกไม้ขึ้นไปขึ้นไปถึงปลายไม้ไผ่ สูงพ้นราว1ศอกลำดับนั้นมโหสถยังบุรุษทั้งหลายของตน ให้ถอนสายบัวนั้นโยนให้พวกข้าศึก ด้วยคำว่าพวกท่านจงถวายสายบัวนี้แก่พระเจ้าจุลนีนี่ หน่อยแน่ จะให้เราอดน้ำเหรอดูสายบัวของเราซะก่อนว่ามันยาวแค่ไหน ลาบุรุษของมโหสถก็ทำสายบัวนั้น ให้เป็นวไล ให้เป็นเหมือนกับมา ที่วางบาตรนะแล้วร้องบอกว่าแน่ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นข้าบาทของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ลาวท่านอย่าตายด้วยความหิวเลยจงรับเอาดอกอุบลนี้ประดับเคี้ยวกินสายบัวให้อิ่มหนำลองบอกชะนี้แล้วโยนลงไปบุรุษคนหนึ่งที่มโหสถวางไว้ จึงถือเอาสายบัวนั้น เป็นอันว่า แผนการของมโหสถสำเร็จได้โดยง่ายดายนะ ลำดับนั้นบุรุษนั้นนำไปถวายพระเจ้าจุลนีกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพขอได้ทอดพระเนตรสายบัวนี้สายบัวยาวเท่านี้เราทั้งหลาย ไม่เคยเห็นมาแต่ก่อนจนบัดนี้ สายบัวอะไรมันยาว30กว่าเมตรนะ31 32เมตรอะไรแบบนั้น มันมีที่ไหนในโลกนี้เนาะ ครั้นเมื่อพระราชาตรัสว่าท่านทั้งหลายจงวัดดูก็วัดสายบัวอันยาว60ศอก นะแล้วทูลว่า80ศอก ในเมื่อพระราชาตรัสถามอีกว่าบัวนั้นเกิดแต่ที่ไหน จริงๆมัน60นะ60ก็15วา30เมตรแต่เขาบอกว่า80 80นี่มันเท่าไหร่อ่ะ4 20วาก็เป็น40เมตรไปนู่น พระราชาถามว่าบัวนั้นเกิดแต่ที่ไหน บุรุษคนหนึ่งที่มโหสถวางไว้กราบทูลเท็จอีก มีแต่เรื่องหลอกพระเจ้าแผ่นดินว่าวันหนึ่งข้าพเจ้ากระหายเข้าไปในเมืองทางประตูน้อยด้วยคิดว่าจะดื่มสุรา ก็ได้เห็นสระโบกขรณีใหญ่ทั้งหลายที่ขุดไว้เพื่อประโยชน์แก่ชาวเมืองเล่นน้ำ มหาชนก็นั่งในเรือเก็บดอกบัวดอกบัวนี้เกิดริมฝั่งสระโบกขรณีนั้น ก็แต่สายบัวอันเกิดในที่ลึกยาวราว100 ศอกโอ้โหหนักก็ไปอีก100 ศอกนี่มันเท่าไหร่เนี่ย50 เมตรนะ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้สดับข้อความนั้นจึงตรัสแก่เกวัตว่าท่านอาจารย์ พวกเราไม่อาจจะยึดเอาเมืองนี้ ด้วยให้สิ้นน้ำ ท่านเลิกความคิดนี้เสียเถิด บ่ออะไรมันยาวตั้ง100 ศอก100 ศอกนี่มันเท่าไหร่ 25 วา25 วามันก็50 เมตรเนาะ พราหมณ์เกวัตกราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นจักยึดเอาเมืองนี้ด้วยให้สิ้นข้าว น้ำไม่ได้ก็เอาข้าวก็แล้วกัน เพราะธรรมดาว่านครต้องมีข้าวภายนอก พระราชาตรัสให้ทำอย่างนั้นมโหสถบัณฑิตรู้ข่าวนั้น ตามที่ได้วาง สายลับไว้จึงนึกว่าพราหมณ์เกวัตไม่รู้จักความที่เราเป็นมโหสถบัณฑิตนี่ รู้หมด <coughs> รู้ไปก่อนด้วย รู้ด้วยว่า <coughs> จะคิดยังไง เหมือนกับเข้าไปนั่งอยู่ใน ศีรษะของพราหมณ์เกวัตนั่นแหละจึงให้เทโคลนตามบนกำแพงเมือง แล้วให้หว่านข้าวเปลือกในที่นั้น ธรรมดาความประสงค์ของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายย่อมสำเร็จราตรีเดียวเท่านั้นคนมีบุญนี่ อะไรก็สำเร็จที่พระพุทธเจ้าบอกนะ เอสะเทวมนุสสนังสัพพกามทัตโทนิธิ เพราะว่าขุมทรัพย์คือบุญย่อมให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไอ้ความต้องการเนี่ยมันเป็นสภาวะ ธรรมที่มันมีจริงๆก็คือโลภะเจตสิกหรือที่เราเรียกกันว่าตัณหา ตัณหามันก็ อยากได้ไปเรื่อยแต่มันไม่รู้หรอกว่ามันอยากนะมันไม่สำเร็จหรอก สิ่งที่ทำให้ความอยากสำเร็จคือบุญ เพราะบุญมันมีวิบาก คือมีผลของบุญนั่นแหละ ทีนี้ผลของบุญทำไมมันไปเกิด ตามตัณหาได้ อ้าวก็เพราะว่าตัณหามันเป็นเหตุ อยากได้ แต่มันไม่สามารถจะให้ได้ตามที่มันปรารถนา แต่มันมาทำบุญไง ทานศีลภาวนาเป็นต้น เพราะฉะนั้นบุญ ก็เลยเป็นเหมือนเพื่อน หรือเป็นเหมือนผู้รับใช้ตัณหาเอาตัณหาอยากได้อย่างนี้ผมก็จัดการให้ ถ้าบุญมันพูดได้ก็ให้วิบาก แต่ถ้าเผื่อไปทำบาปอ้าวคราวนี้ตัณหาไม่สำเร็จความอยากกันนะ ได้กับ <coughs> ความผิดหวังจะเกิดโทสะด้วยเพราะว่าบาปมัน ให้วิบากที่ไม่น่าปรารถนาเช่นให้ภาพให้เสียงให้กลิ่นให้รส ให้ <coughs> โผฏฐัพพะที่เลวทรามเช่นเป็นต้นว่าเรา อยาก <coughs> จะได้โภคทรัพย์ใช่ไหม อยากจะได้ <coughs> บ้านหลังใหญ่ๆก็เลยไปทำบาปซะนี่ ไปทำอะไรอ่ะ ก็ไปสั่งให้ <coughs> ยกกองทัพไปยึดเอา ราชสมบัติเมืองอื่น หรือ <coughs> สั่งให้คน <coughs> ไปหลอกลวง ด้วยวิธีการต่างๆให้ได้ โภคทรัพย์ของคนอื่นมาก็คือทำอกุศลกรรมบทนั่นเอง ที่นี้ <coughs> วิบากผลสุกงอมของอกุศลกรรมคือบาป มันก็ให้ <coughs> สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาของตัณหานั่นแหละ ก็ทำยังไงคุณไปฆ่าเขา ไปแย่งชิงเขาคุณก็จะได้รับการถูกฆ่าถูกเบียดเบียนยากจนเป็นต้นนั่นแหละ อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจซะให้ดีนะ ว่า บุญนั่นแหละ <coughs> มันเกิดด้วยตัณหา บาปก็เช่นกัน นะ ถ้าไม่มีตัณหา ก็ไม่มีการทำบุญหรือทำบาปเมื่อไม่มีบุญไม่มีบาปมันก็ไม่มีวิบาก ผลสุขงอมของบุญของบาปมันก็ไม่มีวัฏสงสาร เพราะว่าวิบากเบื้องต้นก็คือทำให้เกิดนะ ทำให้อะไรเกิดก็ทำให้ อุปทานขันธ์ห้าเกิดขึ้นมาคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแหละ เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาทำไมอ่ะ ก็เกิดขึ้นมา ตามอำนาจ <coughs> ของบุญหรือบาปนั่นแหละ วิบากอัน สำคัญอันหนึ่งนี่แหละก็คือการเกิดในภพภูมิต่างๆทีนี้พอเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย <coughs> เมื่อมันเกิดด้วยบาป คือ <coughs> บาปเป็นเหตุให้เกิดมันจะได้ วิบากดีไม่ได้ก็ต้องไปเกิดใน อบายภูมิสี่เป็นต้นนี่ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่เราอยากได้อะไรก็อยากไปเถอะไม่ได้ว่าอะไรหรอก <coughs> แต่ต้องฉลาดสักนิดหนึ่งว่าบุญเท่านั้นที่จะให้ ความปรารถนาเราสำเร็จได้เหมือนกับพระโพธิสัตว์นี่นะ ความประสงค์ของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายย่อมสำเร็จราตรีเดียวเท่านั้น ถ้าความประสงค์ของคนอื่นก็ยาวนานหน่อยไม่ค่อยจะสำเร็จด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่ได้สะสมบุญอะไร ข้าวเปลือกก็เลยงอกขึ้นบนกำแพงเมือง เป็นเรื่องประหลาดมาก กำแพงเมืองก็สูงขนาดนั้นและยังมีข้าวเปลือกไปงอกได้ยังไง พระเจ้าจุลดีทอดพระเนตรเห็นต้นข้าวนั้นจึงตรัสถามว่านั่นมันอะไร ปรากฏเขียวๆอยู่บนกำแพงเมือง